สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอัญชันมิ้นท์มะนาวโซดาค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ จะใช้เป็นดอกอัญชันสดนะคะ หรือจะใช้เป็นดอกอัญชันอบแห้งก็ได้ค่ะ ใส่ดอกอัญชันลงไปในแก้วนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อนเลยค่ะ เพื่อที่จะสกัดเอาน้ำดอกอัญชันนะ หรือใครจะเอาดอกอัญชันไปต้มก็ได้ค่ะ แช่ทิ้งไว้จนเขาออกสีตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พอได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็กรองเอาแต่น้ำได้เลย มาถึงขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นตัวไซรัปมิ้นท์ค่ะ เทไซรัปมิ้นท์ลงไปในแก้วก่อนเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ จะใส่น้ำมะนาวลงไปสักครึ่งนึงก่อนนะ ยังไม่ใส่หมดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย แล้วก็จะเติมความซ่าด้วยโซดาสิงห์ค่ะ เทน้ำโซดาสิงห์ลงไปในแก้วให้เกือบเต็มแก้วเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำมะนาวที่เหลือราดลงไปให้ทั่วแก้วเลยค่ะ สุดท้ายก็น้ำดอกอัญชันเทลงไปเลย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าเขาจะไปโดนน้ำมะนาวที่เราเทลงไปเมื่อกี้ค่ะ ตกแต่งแก้วสักหน่อยด้วยมะนาวหั่นแว่นใบมิ้นท์แล้วก็ดอกอัญชันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้เย็นซ่าสดชื่นมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะ